สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านครับ วันนี้พาทีมงานนะครับมาลุย อุดรอีกแล้วนะครับถ่ายไว้ก่อนไม่งั้นไม่เห็นกันแน่ๆ <laughs> ทีมงานนี่ไม่ค่อยสนใจกันหรอกครับพอมาอย่างนี้เจอทีมงาน อุดรนะครับเยอะจริงๆครับวันนี้ นะไม่รู้ว่ากี่ทีม นะครับก็จะเป็นทีมดงเรืองของพ่อกล้องอีกเหมือนเดิม นะครับผม ก็ เจอหลายๆคนนี่ครับนำทีมโดยอาจารย์ขวัญอีกแล้วอาจารย์ขวัญสวัสดีครับ พ่อสวัสดีครับพ่อ แล้วนี่ทีมงานของดงเรืองนะครับมาใหม่นี่เพิ่งเคยเห็นเนาะพ่อเนาะครับ นู่นทีมงานชุดเดิมพ่อเหลือสวัสดีพ่อ สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อกล้องครับ นี่ปรมาจารย์ใหญ่ครับไม่เห็นกันเลยวันนั้นกะค่ำเนาะพ่อดึงสวัสดีพ่อ
ดีครับ
วันนี้กี่ต่อวันนี้กี่ต่อพ่อ
วันที่3เหมือนเดิม
สามเหมือนเดิมโอ้ ไม่ไหวไม่ไหว เอาพ่อออดไปขโมยข้าวเลยพ่อ <laughs> สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับสวัสดีครับ อาจารย์ใหญ่ผมไปหาอะไรเนาะอาจารย์ใหญ่เหรอหาอะไร โอ้หาที่ใส่นกเนาะ ระวังแตนหน่อยนะว่าช่วงนี้ช่วงแตนนะครับ <laughs>
ไม่มีหรอก
ไม่มีหรอกเนาะ แต่ว่าต้องดูที่ บ้านเราเรียกว่าขุมตาเนาะเผื่อมันต่อยนะครับ <laughs> เอาโอ้ นี่อันนี้ทีมงาน ดงเรืองนะครับทีมงานดงเรือง6ท่านด้วยกันนะครับ6ท่านด้วยกันวันนี้ แต่ก็ นึกถึงแต่เซียนแรกนะครับ ท่านอภินันทนาการตังตลอดนะครับ ให้อันนี้ของเซียนแรกไหมนี่พ่อกล้องนี่ เซียนแรก อภินันทนาการไหม
ของเซียนเหลือกับของเซียน
โอ้ <laughs> ของพ่อเหลือเนาะครับผม เดี๋ยวทีมงานอาจารย์ขวัญอีกนะครับมาอีกนะครับ มาอีกประมาณ 5-6 คน เดี๋ยวไปถามอาจารย์เหลือก่อนถามอาจารย์ขวัญก่อนนะครับครับอาจารย์ขวัญวันนี้เรามาโซน
ประจักษ์คือเก่าครับ ประจักษ์เขตแดนพักตบ
ใช่เสียงทีมงานต่อนกไหมนี่
มาแล้วแม่นเลยนี่
ครับ กี่ทีมนะวันนี้ทางประจักษ์นี่กี่ทีม
ประจักษ์อีกทีมหนึ่งดงเรื่องทีมหนึ่ง
ประจักษ์ทีมหนึ่งดงเรืองทีมหนึ่งมี อะไรนะบ้านเชียงแหวอีกไหม
แล้วก็ นี่ละ
อู้ดูครับพี่น้องครับ มีแต่วัยรุ่นทั้งนั้นเลยนะครับนี่
ไม่รุ่นเลยแหละดิไม่ได้ไหน
รุ่นปลายชีวิตแล้วนะครับ <laughs> โอ้ ดูครับ1 2 3 4 5โอ้ มันงานแข่งนกย่อมๆเนี่ยอาจารย์ขวัญ
ครับผม
โอ้โห สำหรับท่านที่มีมอไซค์นะครับไปต่อที่หนองหานเลยนะครับผม ครับโอ้อาจารย์ขวัญพาไปแนะนำหน่อย
ครับผม
อันนี้อาจารย์อะไรนี่ ฮะ
อาจารย์มนครับผมเปิดมองเนี่ยเห็นแน่ๆนี่
โอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหเศร้าเหล็ก
อาจารย์มนอาจารย์มน
ครับขอเนียมเลยนะครับนี่โอ้
ผมเราเป็นขวัญใจของอาจารย์ที่ผมกดไลค์ออกไปกดแชร์ออกไปมนแม่ขาวที่ของอาจารย์
FC นี่
ครับ
ผมไม่ติดตามมา 2 ปีแล้วครับ
ติดตามตลอดนี่
ติดตาม2 ปี
แมนครับ
ครับใช้นี่ร่วมกับผมเนาะ เอาผมสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อไปอีกครับไปอีกอาจารย์ขวัญ
นี่อาจารย์ยงยุทธครับ
อาจารย์ยงยุทธสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหนี่เลยเห็นขี่รถ
สิงห์นักปั่น
สิงห์นักปั่น
สิงห์นักปั่นซื้อเฟส
อ๋อครับเป็นทำเป็น ยูทูบเบอร์ด้วยใช่ไหม
แมน
โอ้ครับครับสิงห์นักปั่นนะครับอย่าลืมติดตาม นะครับอันนี้มือใหม่ใช่ไหมนี่ดูจากสีหน้าแล้วดิ
อันนี้มือไหม
มือใหม่ครับฟันยังไม่ขึ้นเลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยฟันยังไม่ขึ้นเนาะ
ประตูจันครับประตูจันครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับ
ฟันยังไม่เกิด
ปีหน้า
ยิ่งเขียวแลบลิ้นได้
ขึ้นป.2
เห็นแต่พญเหลียครับเห็นแต่พญอัน
ครับ อันนี้สวัสดีครับอันนี้ปรมาจารย์ท่าน
ประจันพญอันตาไทยครับตาไทย
โอ้สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับผม
บ้านเชียงแหวครับ
เชียงแหว
บ้านเชียงแหวทีมงานเชียงแหวครับผม
ครับเชียงแหว
อีกท่านหนึ่ง
ท่านหนึ่งตามอน
นะสวัสดีครับ
FC อาจารย์ล่ะนี่
FC อาจารย์นะครับ
FC เนาะ
ครับผมครับผม
แมน
เมื่อกี้เห็นไปข้อกระจกลูดกระจกผมลงเองเลยข้างนอกว่า
สวัสดีครับ
ของแท้ของปลอมมาตอน
ขอเห็นหน้าหน่อยว่าอย่างนั้น
ขอเห็นหน้าหน่อยว่าอยากเห็นหน้าอาจารย์เนี่ย
ครับไป
ครับผมครับผมมือไม้ครับอาจารย์ครับมือไม้ครับ
ครับโอ้โหอาจารย์ขวัญวันนี้
หลาย
มือใหม่ครับมือใหม่
มารอบหน้านี่จะไม่มาทั้งอำเภอประจักษ์อำเภอหนองหานเหรอรอบหน้านี่
รอบหน้าอาทิตย์
ยังไม่ครบเนี่ยอาจารย์
ยัง
ยัง
นัดกันเขาไม่พร้อมครับ
อ๋อวันนี้ยังไม่พร้อม
ไม่ครบเลยครับนี่
เดี๋ยวรอให้เกี่ยวข้าวเสร็จเนาะพ่อเนาะ
ย่อม
ผมว่าเต็มนี่แน่ๆแล้วครับดูครับ
แต่งานแข่งกับอะไรปะนี่ดิ
ดูครับดูครับ ประมาณ20ต่อได้ไหมอาจารย์ขวัญวันนี้หรือมากกว่านั้น
น่าจะถึงครับเพราะว่าบางคน3ก็มี
ครับ3ก็มีพ่อดึงนะครับ
พ่อดึงเอิกสีกเขาเอิ้นพ่อดึงเอิกสีก
<laughs> ครับ
ปีนอย่างเดียว
เอาทีมงานผมอยู่ไหนเนาะทีนี้ไม่เห็นแล้วครับหลงแล้วตอนนี้ ครับผมเอาโอเคนะครับยังไงก็ ค่อย
ฝากติดตาม
ลุยงานกันนะครับวันนี้แน่ๆละนะครับเนี่ยครับส่วนมากจะเห็นใบตาวอยู่ที่อุดรนะครับนี่สอบถามก่อน ใบตาวนี่ ยังไงคุณพ่อตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วพ่อ
76
76แล้ว
ครับ
ใบตาวนี่ใช้ตั้งแต่ตอนไหนพ่อตั้งแต่เล่นเลยไหมหรือว่ายังไง
ตั้งแต่เล่นเลยครับนี่
เนอะ
เอามาปลูกไว้
โอ้เคยใช้ใบอื่นไหมพ่อ
เคยครับเคยครับมันอันนี้ไม่ทันก็เอาตามป่า
ครับ
หาเอาเรื่อยๆ
แต่จริงๆแล้วคือใบตาวดีดีสำหรับพ่อเลยใช่ไหมครับ
ครับผมครับ
ครับ
คิดว่ามัน
มันยังไงพ่อ
เฮ็ดทำง่ายมันทำง่ายครับเสียเวลา
ทนไหมครับทนไหม
ทนครับทน
กี่วันพ่อใบเตา
โอ้ย 3-4 วันนี้ละยังไม่ได้ทิ้งเลย
โอ้ครับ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 โอเคครับโอ้ย
เวลาใส่แล้วก็ถอดออกไป
ครับ
ปักน้ำไว้
เอาละ ยังไงก็รอดู
FC อาจารย์เหมือนกันติดตามอาจารย์
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับพ่อขอบคุณครับผมทานข้าวกันหรือยังครับนี่
ยังครับ
ฮะ
ยัง
เลย
ไม่
ไม่เห็นมี
ทานง่ายหรอก
ห่อโคงห่อข้าวอะไรเลยพ่อ
มีครับอยู่นะ
มีอยู่เนาะโอเคครับมีน้ำอยู่เนาะ
ครับมี มีครับ
ถ้าไม่มีข้าวขอให้มีน้ำ
ครับ
ก็ยังโอเคครับ
ดี อาจารย์ลงคลิปไปเรื่อยนะมันได้สาระดี
อะไรนะครับพ่อ
ให้อาจารย์ลงคลิปไปเรื่อยๆนะครับ ได้สาระดีได้ความรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างที่เรา
อ๋อ
ไม่เคยรู้
ไปขยับขยายด้วย
ครับผมครับผมยินดีครับพ่อยินดีครับยินดีครับยินดีครับ
เอาดิ
เอา พ่อป๊อกพ่อป๊อก
ใส่แล้วค่อยกินตัว
มีแต่ต้นแบบนี้ปีนได้ไหมพ่อ เอาลุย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 
อาจารย์
ใส่แล้วค่อยกิน
ครับผม
มาไหม นิสิต
ครับผมกำลังรับประทานอาหารกันครับพี่น้องครับดูครับมีทั้ง creator รายใหม่รายเก่านะครับมีหมดเลยนะครับ เนี่ยมีคนที่ไปแล้วครับพ่อป๊อกไม่อะไรแล้วตอนนี้ พ่อวางไว้เสาต้นเสาก่อนพ่อ <laughs> ไปกินข้าวก่อนนะครับโอ้ เอานี่โอ้ คนละคำสองคำ นะครับนี่พ่อ creator นะครับ
ไม่ไรแล้ว
กำลังถ่าย
พยายาม แบ็คโฮไหม
กี่คนนะวันนี้ประมาณ
กำลังมาอีกไม่ดี
ฮะกำลังมาอีกแล้วอาจารย์ขวัญ โอ้ ครับ นี่ ทีมงาน โอ้
ว้าเจ้าเปิดกล้องมึงทำไม
ครับดูครับดูครับอร่อยไหมพ่ออร่อยไหมครับอร่อยไหมครับโอ้
ครับผมอร่อยครับอร่อยครับ
เอาเนี่ยพ่อออสนะครับคณะดงเรือง
มาไหม
ลุยงานกันแล้วอาจารย์ขวัญ <laughs> โทรเรียกเลยอาจารย์
คนมาทางไหนซอยไหนตัว
โอ้ซอยไหนอีกตายแล้วทีนี้ เอาทานครับ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับโอ้ยตัวนี้เสียงดีมากๆครับพี่น้องครับ โอ้ย เรียกสุดๆครับพี่น้องครับ โอ้ยเรียกกัดๆนะฮะ จัดก่อนเพื่อนแล้วครับผมวันนี้ขออนุญาตแล้วกันนะครับ ไม่ไหวแล้วนะครับไฟล้างตาครับโอเคครับไปดูเฉลยครับตัวนี้ผม นึกว่านกต่อครับตอนแรกอะ มันขันอยู่ในดอนเนี่ยครับ นะ นึกว่านกต่อคนตัวนี้เสียงดีมากๆครับโอเคครับเดี๋ยวไปดูตัวครับจะสวยขนาดไหน ครับผม เรียบร้อยครับ ส่งนี้เจ้าสองก็น่าจะ ปักธรณีอีกแล้วครับไม่คูครับ นะเอาต่อเลย น่าจะคอนนอกครับพี่น้องครับ นะ ขอไปก่อนแล้วกันนะครับ ทีมงาน อุดร ถ้าแบบนี้โอเคครับเสียง ใช้ได้เลย โอ้เสียงพอครับนกตัวนี้ยอมรับเลย ผมนึกว่าเป็นนกต่อเขา โดดเต็มๆครับดูครับใส่แถวกระต๊อบเลยนะครับมันไม่มีครับเขาเหมือนเขาจะห่วงครับที่ ไปไม่ได้ครับ ไม่กล้าบุกด้วยข้าวกลัวไปเหยียบข้าวเขา เรียบร้อยแล้ว มาเร็วเข็มเร็วครับ มาจากฝั่งนู้นนะครับ คอนนอกครับ เรียบร้อยคอนในมันจะบังนิดนึง โอเคครับ เราลงมาดู โอ้ตัวนี้เก็บครับตัวนี้เก็บแน่นอน เรียกพอมากๆครับนก นะ เรียกลากๆกัดๆนะครับพี่น้องครับ เสียงหองๆโอ้ยแบบนี้ ครับหางลืมครับแบบนี้ เหยียบเร็วเขานึกว่าจะ ไม่เหยียบครับ โอ้ ลงยากนิดนึงครับ10 เมตรนะครับ เต็มเปี้ยเลย <laughs> ต้นประมาณ12 13 เมตรได้ครับเกือบถึงยอดครับ จะสวยเหมือนนั่นหรือเปล่าครับจะดีเหมือนเสียงหรือเปล่าเสียงนี่ ให้ 95% ครับผม แต่ดูตัวหน่อยสิ สวยขนาดไหน ฝั่งไม้ด้วยครับ ขอนอกครับ ครับอู้ ครับ เรียบร้อยครับ มาดูตัวครับ ครับเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับนี่โอ้เป็นแผลนิดนึงครับไม่เป็นไร หายแน่นอน นะครับดูสนับปีกครับ แตกหมดงามครับเยอะนะ เก็บครับตัวนี้เก็บแน่นอนนะครับ เอาสอง จัดไปลูกเยี่ยมมากนะครับนี่แหละครับ นกหัวสักปักถลำครับ นี่ครับไม่คูครับตอนนี้เขาเล่นไม่คูแล้วครับ นะอย่างนี้ตลอดเลย นี่แหละลูกเอ้ยเรา กว่าจะได้ แต่ละตัวมันยากเหลือเกินครับพี่น้องครับโอเคครับดูแข้งครับ เอา อู้ เก็บครับ ครับสวัสดีพี่น้องครับตอน นี้เป็นเวลาเที่ยงครึ่งครับพี่น้องครับ เที่ยงครึ่งโดยประมาณนะครับก็ ผมเป็นไม้ที่3แล้วครับไม้ที่2นั้น นกไม่ออกมาครับโอ้ยหลิวตันนะครับ หลิวตันเสียงเล็ก หองๆเลยครับพี่น้องครับมันกกไข่ครับ ตอนแรกผมก็นึกว่านกเพิ่งมาไม่ใช่ครับ ไปวางไว้ข้างๆต้นเลยนะครับ สุดท้ายก็ ขันอยู่ในนั้นตลอดครับไม่ยอมออกมาก็เลยรู้ว่าอ๋อมันเป็นนกที่กกไข่ก็เลยย้ายครับไม้2เลยไม่ได้ถ่าย ให้ดูนะครับไม้3ก็ มาบริเวณนี้นะครับตอนนี้เห็นว่าพ่อกล้องนะครับได้1แต้มนะครับเป็นนก เด็กครับ ไป แกได้1แต้มนะครับผมเป็นนกเด็ก น่าจะลายคอน่าจะกำลังขึ้นนะครับ ยังไงเดี๋ยวค่อยไปดูนะครับผมก็ไม่ได้ ออกไปไกลแล้วครับตอนนี้ก็อยู่ใกล้ๆกับทีมงานแล้ว นะครับเพราะว่า มีแบบ รองถุงไว้แล้วครับแต้มก็ อย่างนี้แหละครับผมถึงไม่ค่อยอยากจะเดินนะครับ โอกาสที่จะได้2แต้ม3แต้มเหมือนคนอื่นนี่ก็ยากครับเพราะว่านี่แหละ ขี้เกียจครับ <laughs> พอได้1แต้มแล้วก็อยากจะถอยแล้วครับ แต่ถ้ายังไม่ได้เนี่ยโอ้สู้ขาดใจครับพี่น้องครับ อ่ะโอเคครับรอลุ้นต่อไปครับเพิ่ง หมดเวลาเช้านะครับเดี๋ยวรอเวลาตอนบ่ายนะผมว่าน่าจะมีแต้มเพิ่มมาอีกนะ ไม่แน่นะครับเพราะว่าทีมมอไซค์ก็แยกย้ายไปกันแบบหลายๆที่หลายๆทางครับพี่น้องครับ เนาะรอลุ้นครับตอนบ่ายครับ ครับตอนนี้ก็4 โมงครับนกลงกินพอดีครับผม อาจารย์ใหญ่นะครับท่าน ได้เฉลยครับไม่ธรรมดานี่นะครับที่เมื่อเช้านี้บอกว่าฟันยังไม่ขึ้นนะครับไม่ใช่นะครับผมจริงๆแล้ว มันเลยฟันขึ้นแล้วครับผม <laughs> เนาะท่านหมาน1 แต้มครับพี่น้องครับ
หนึ่งแต้มนี้
ครับเดี๋ยวยังไง พ่อผมขอดูนกต่อหน่อยได้ไหมพ่อ
ได้ครับได้ครับ
โอ้ยครับเพราะว่า อาจารย์ขวัญนะครับท่านบอกว่า นกตัวนี้นะครับสุดๆครับพี่น้องครับออกครั้งไหนได้ครั้งนั้นนะครับผมเนาะใช่ไหมคุณพ่อ
ครับครับได้อยู่ครับได้เรื่อย
ครับเพราะว่า
ที่ว่าได้เรื่อยอยู่
ครับไปต่อดินด้วยกันกับอาจารย์
ที่ละ ขวน
ขวัญ นกดินกี่ตัวนะพ่อ
สาม
3 ตัวพ่อได้คนเดียว
คนเดียวสองตัว
โอ้โหนกพวกนี้ได้2 ตัวพ่อออด
ได้สองตัวเหมือน
ไม่ธรรมดานะ
ตัวนี้แหละ
นี่ อันนี้เป็นหลิวตันใช่ไหมพ่อ
ครับเร็วตันครับ
มีความชอบส่วนตัวไหมพ่อหรือว่ายังไงนกหลิวนี่
ครับ
หรือว่ายังไง
ครับมีคนสอบส่วนตัวแหละความสอบ
โอ้ โอ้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 ครับเป็นนกกี่ปีแล้วพ่อ ฮะ
3 ปีเลยครับ
กี่ปีค่อยฝึกนี่พ่อ
ปีหนึ่งครับ
ต้องปีหนึ่งเหรอ
ปีหนึ่งเต็มๆก็ฝึก
เหรอ
มันเจ้าจะหาวอยู่ปะเนี่ยกับพ่อแขกฝึกไม่อยากบ่ายอย่ามันลบ
ครับ
อย่ามันลบนะขั้น
ต้อง
ถึงขวบแล้วก็ แอบ
อย่างน้อยก็คือได้1 ปีเต็ม
ครับ1 ปีเต็ม
ถ้าอดไม่ไหวจริงๆ
ก็ประมาณ เดือน2 เดือนหลัง ไม่ครบปีอ่ะ ประมาณ8-9 เดือนอ่ะ
อ๋อ 8-9 เดือนก็ได้แล้ว
ครับ ได้แล้ว
อ๋อถ้าตัวไหนมันจัดเนาะพ่อเนาะ
ถ้า มันจัดมันคือมัน
ครับ
อยู่บ้าน
ก็คือสักประมาณสัก9 เดือนเนาะเอาเต็มที่เนาะ
ครับประมาณ 9 เดือนนะ
9-10 เดือนนี่เนาะ
9-10 เดือน
ครับแต่ตัวนี้ออกประมาณปี
ปีครับ
ครับ ครับมาดูนกหลิวของท่านนะครับนกหลิวนี่มันจะเปรียวอย่างนี้ไหมพ่อมันจะดิ้นอย่างนี้ไหม
ครับ
เนาะ
ชอบดิ้นปลาดุกริ้ว
นกหลิว
แต่ว่าดิ้นหนึ่งคัน
ครับ หลิวตันเนาะตัวนี้เนาะ
ริ้วตันครับตัน
ต่อได้กับมือ
ครับ
ครับ นี่ นิสิตก็อยากดูนะครับนิสิตบอกว่า
เอ้ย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 
ถ่ายรูปให้ดูหน่อยโอ้เอาละพ่อประมาณนี้ นะ
เพิ่นว่าบ่มีราคา
ฮะ
<laughs>
ไม่มีราคาแบ่งเลย
ครับ
เท่าไหร่ก็ไม่ได้
คิดว่านั่นตั้งใจคิดว่า
โอ
ว่ามัน้จะไม่น่าเล่นนะน่ามา
ครับเฉลยเท่าไหร่แล้วพ่อที่ร่วมเท่าไหร่แล้วครับเฉลยนี่
เฮ้ยขั้นโนธรรมดาก็ที่บ่50 60อยู่อ่ะตาม
นก 3 ปี
ครับ
นก3 ปีเฉลย50 60
ครับ ตัวที่เก้านี่จะเดือนตุลาเนี่ย
ฮะ
เดือนตุลาตัวที่เก้านี่
เฉพาะเดือนตุลาเนี่ย
เดือนตุลาเดือนเดียวนะครับอันนี้ไม่โกหกเลยนี่
9 ตัว
เนี่ยครับตัวที่เก้า
ขอดูเฉลยหน่อยครับ
นี่ตัวที่เก้าแต่เดือน้ตุลาวะถ้าซุ่มมันไปหันก็ได้แน่ก็ไม่ได้แน่นะ
โอ ย ครับ เสียงอะไรพ่อตัวนี้เสียงอะไรนี่
เสียงกลางๆนะครับเสียงดังสอง อาจารย์สองไอ้ไปนั่นมันโอ้วนว่าท่าน
ครับ เนอะ
เพิ่นไปใส่ก่อน
เซียนทีกับอาจารย์เตี้ยที่มากับผมใช่ไหม
ที่มา
วนยังไงก็ไม่ได้
<laughs>
ในนกเขาอะไรไม่รู้เหมือนกันทีมนั้น <laughs> อู้สวยสวย เนาะ
สวยวะ
บ่อนี้แล้วพ่อเป็นยังไงนกบ่อนี้ถือว่าเป็นต่อไหม
ครับ เป็นครับเป็น
พ่อเคยได้ไหม
บอล เคยได้อยู่
ได้ส่วนไหน
ได้อยู่นี่ กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กคือเรื่องน่ะ
ครับ
นี่กุ๊กกิ๊กกุ๊กนี่กุ๊กกัน
เป็นไงนกตัวนั้นหมานไหมล่ะ
ครับ
ฮะ
บ้านถึงหมานแต่แอบตอบเป็นแล้วเขาจะเอาไปเอา ในห้อยคุ้ยบ้านตูมใจผมเอา1,000
ครับ ก็แสดงว่าถ้าตรงนี้ก็คือจบ
ครับ
ผ่านอยู่ตรงนี้เนาะ
ผ่านอยู่ครับผ่านอยู่
นะโอ้ สวยครับสวยนก เฉลยก็สวยนกต่อก็สวย ร่วม50แล้วเนาะพ่อเนาะ
รวม50แล้วครับ ที่แน่
ครับผมอู้ อ้าวโอเคครับ
แต่เดือนตุลาเนี่ย
ครับ
ได้เก้าตัวนี่ตัวที่เก้า
9 ตัว ครับ
มือละสองเทียเดือนตุลาเนี่ย
ครับครับครับ นู่นมาอีกแล้วครับ ได้หรือเปล่าเนาะคุณพ่อ ได้หรือเปล่าเนาะเดี๋ยวไปสอบถามหน่อยสิ ครับผมก็ทีมงานก็กลับแล้วนะครับเอาพ่อจันทร์สวัสดีพ่อเดินทางปลอดภัยครับโอ้ยหมันนะครับ1 แต้มวันนี้นะครับก็มอไซค์ ก็กลับแล้วนะครับกลับหลายคนแล้วครับพ่อ พ่อถือว่าเป็นสุดท้ายแล้วครับนี่ ทีมงานมอไซค์ก็ธรรมดาครับผม
ถามมากันมาเลยสิมาเลยน้ำกับพ่อจัน
ครับครับ
พอผู้ใหญ่บ้านก็ว่านี่ไง
ครับโอเคครับ
ดูจากรถ
โอเคครับเดินทางปลอดภัยพ่อวันนี้
ครับขอบคุณครับ
โอ้เจ้าหลิวตันไม่ธรรมดานะครับจัด1 แต้มนะครับโอ้ เอานะครับทีมงานก็ กำลังเอานกลงแล้วนะเดี๋ยวผมมาเล่นด้วยนะพ่อเนาะที่บ้านเนาะเดี๋ยวไปเยี่ยมที่บ้านครับผมเดินทางปลอดภัยครับพ่อ
ครับที่บ้านครับ ขอบคุณครับ
ครับโอ้เอาไปแล้วครับ ครับผมก็ได้เวลานะครับผมกลับบ้านนะครับ ทีมงานดงเรืองก็ เก็บข้าวเก็บของนะครับขึ้นรถแล้ววันนี้ มาเยอะขนาดนี้นะครับก็ต้องมีแต้มแล้วครับพี่น้องครับแต่จะมากจะน้อยนั้น ไม่อาจทราบได้นะครับผมเนาะ ดูครับดงเรือง ทำทีมโดยพ่อป๊อกนะฮะ <laughs> พ่อป๊อกเป็นไงพ่อวันนี้ ฮะ
ได้แต้มหนึ่ง
แต้มเดิม ครับครับครับเอา เชิญครับเชิญทีมงานนะครับมาสรุปนะครับสรุปแล้วนะครับหนุนคุณพ่อท่านวันนี้พลาดอย่างใหญ่หลวงนะพ่อเนาะ
พลาด
พะเนียดครับผมเป็นธรรมดาพ่อมันพลาดได้ครับทุกคน นะครับพ่อดึงเป็นไงพ่อวันนี้
ได้แต้มเดิม
แต้มเดิม3 ต่อวันนี้
3 ต่อ
ครับผมไม่เป็นไรพ่อธรรมดาละเมื่อครั้งที่แล้วก็ได้ไป2แล้วนี่ แต่ว่าไม่ได้เลี้ยงครับ <laughs> ใช่ไหมพ่อกล้องเป็นไงทำไมไม่ได้เลี้ยง
หมากัดด้วย
โอ้ยหมากัดนะครับหมากัดหมาบินขึ้นไปบนกรงใช่ไหม โอ้หมาขึ้นกัดกรงนะครับเอาพ่อออสเป็นไงวันนี้
สูดยาเลยครับสูดยา
โอ้ดมยาเลยวันนี้เต็มที่โอ้ยครั้งที่แล้วก็หมานเอาแล้วครั้งที่แล้วได้2 แต้มนี่2 แต้มนี่2 แต้ม นะครับผมเอ้าพ่อเหลือเป็นไงพ่อ ไม่เหยียบอีกแล้วโอ้ยเซียนเทวันนี้หน้าดำเลยเมื่อเช้าขาวๆวันนี้ดำเลยไปทำอะไรมา
เหนียว
อาจารย์เตี้ย อาจารย์เตี้ยก็เงียบเหมือนกันนะครับตอนนี้ <laughs> เอาโอเคครับก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับผมก็คงจะมาใหม่นะครับรู้สึกว่าบ่อนี้จะโอเคสรุปแต้มนะครับประมาณ วันนี้ คนต่อนี่ประมาณ15 คน ใช่ไหมพ่อ15 คนนะครับนกต่อประมาณ20 บวก ครับเพราะว่าคนก็15แล้วนะครับนี่ของพ่อดึงก็3พ่อออสก็อีก2อีกนะครับเป็น18 19แล้วนะครับ เอา20 บวกแล้วกันนะครับผมเนาะ ก็เอาไว้ประมาณนี้ครับสรุปแล้ว3 แต้มนะครับทีมของคุณกวางของพวกเราก็1 แต้มนะครับ ของพ่อกล้องว่าไงพ่ออุ้ย ยังไม่ได้หย่านมเลยนะพ่อนี่ <laughs> ต้องเอาไปกินนมที่บ้านต่อนะครับลายคอยังไม่ขึ้นนะครับ <laughs> ลายคอยังไม่ขึ้นเอากับอีกคนหนึ่งพ่อจันบ้านไหนนะบ้าน
อุ้มจาน
อุ้มจานนะครับที่นกหลิวท่านหมานมากนะครับได้1 แต้ม
ครับ
นะครับผมวันนี้แค่3 แต้มครับนก20 บวก3 แต้มถือว่าสุดๆเลย นะพ่อดึง ความหวังของทีมนี่ตอนแรกก็คิดว่าจะพ่อดึงจะเป็นตัวที่ได้ก่อนเพื่อนนะครับเอาไม่เป็นไรครับรอบหน้านะครับเอาจิตเข้ามาหน่อยครับผม
เราเอาสัมบ้าครับรอบหน้าจะเอาสัมใดครับผม
ครับผม ครับ โอเคครับนี่แหละครับผมมิตรภาพก่อนที่จะ ลงงานนะครับต่อไปก็จะเกี่ยวข้าวใช่ไหมพ่อกล้อง
ครับครับ
ประมาณวันที่เท่าไหร่พ่อเสร็จทีนี้เสร็จทุก อย่างเลย
คือพ่อใหญ่นั่นว่าแล้วประมาณ20เรียบร้อยเบิดแล้วว่ะ
20พยใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคครับเรียบร้อยกันหมดนะครับผม นะโอเคครับไว้ประมาณนี้ครับเช่นเคยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆมีสาระนะครับมาฝากพี่น้องกันดีเช่นเคยเราท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมพ่อป๊อกนะครับผม <laughs> ไปก่อนครับผมพ่อออสสวัสดีครับพ่อดึงพ่อกล้องนะคุณพ่อพ่อป๊อกพ่อเหลือ พ่อเทนะครับ พ่อเตี้ยนะครับปู่เตี้ยปู่เตี้ยนะครับโอเคครับเดินทางปลอดภัยครับ